ศิริราชทำได้แล้ว คนไทยกำลังจะมี CAR T-cell รักษามะเร็งเป็นของตัวเองแล้วค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่ามะเร็งเนี่ยไม่ได้มีแค่ค่าใช้จ่ายที่สูง แต่ก็ยังต้องมาลุ้นว่าคีโมเนี่ยจะมีการตอบสนองกับร่างกายไหม โดยเฉพาะมะเร็งโรคเลือดค่ะ ที่มักต้องใช้คีโม ยามุ่งเป้า หรือว่าการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ แต่ก็ยังมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำ และก็ต้องเปลี่ยนสูตรคีโมที่แรงขึ้นอีก ตรงนี้นะคะก็เลยทำให้ CAR T-cell ถูกพูดถึงมากขึ้นในการรักษามะเร็งโรคเลือดค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็พัฒนาจนสามารถผลิต CAR T-cell ได้เองในไทยแล้ว เพื่อที่ต้องการจะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ผลข้างเคียงในการรักษาให้กับคนไข้ค่ะ โดยเป็นการใช้กลไกดึงเม็ดเลือดขาวชนิด T-cell ของคนไข้นะคะ ออกมาดัดแปลงค่ะ แล้วก็นำกลับเข้าไปในร่างกายของผู้ป่วยอีกครั้งค่ะ เพื่อที่จะใช้จับเซลล์มะเร็งได้โดยตรงแบบแม่นยำกว่าเดิม ซึ่งแนวทางนี้นะคะ ได้รับการใช้จริงในสหรัฐมาตั้งแต่ปี 2017 แล้ว การที่เรานะคะสามารถผลิต CAR T-cell เองได้ ก็จะช่วยลดขั้นตอนในการรักษาที่ต้องส่งเลือดนะคะ ไปต่างประเทศ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะ ก็จะพุ่งสูงถึง 20 ล้านบาทต่อรายค่ะ แต่ตอนนี้ที่ไทยผลิตเองได้แล้วนะคะ ก็จะช่วยลดเหลือราวๆ 3 ล้านบาทต่อรายเท่านั้นค่ะ และปัจจุบันนะคะก็ได้มีการวิจัยในผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลัน ที่ดื้อคีโมจำนวน 11 ราย ซึ่งก็พบนะคะว่ามีโอกาสหายขาดได้สูงถึงราว 70% ค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มความหวังในการรักษาให้กับผู้ป่วยเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นก้าวสำคัญที่จะยกระดับมาตรฐานการแพทย์ในไทยได้ต่อไปในอนาคตค่ะ ถ้าทุกคนชอบฟังเรื่องราวชีวิตที่ผูกกับเทคโนโลยีแบบนี้ อย่าลืมติดตาม TechMovement นะคะ